คลิปนี้อยู่บนสะพานสารสินนี่เราให้ดูฝั่งไหนดีฝั่งระหว่างฝั่งนู้นฝั่งนี้อะไรดีกว่า ฝั่งนี้เหรอเอาให้ดูฝั่งนู้นมั้งทะเลทะเล อ๋ออ๋อ สะพานสารสิน นู่นสะพานเก่า ฝั่งนู้นสะพานเก่า ตลาดท่าฉัตรไชยโอ้รถกันนั่น กลัวเลย กลัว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  ก้าวหาดในยางหาด หาดในยางหาดบางโรงหาด ทรายแก้วโอ้โห นี่ ตอนนี้เข้ามาใน บนถนนเหยียบบนถนนภูเก็ตแล้วนะครับข้ามฝั่งมา เข้าเมือง 42 กิโลครับจากตรงนี้ไปถึงเมืองภูเก็ต ประตูสู่เมืองภูเก็ตครับ 500 เมตรนี่ ด่านตรวจ 500 เมตรครับ นี่เดี๋ยวเราให้ดูด่านตรวจ ด่านตรวจอย่างดีนะเมื่อก่อนถนนมันวิ่งตรงไปนะ แล้วก็ ปีไหนจะไม่ได้เมื่อก่อนไม่มีนะ ก็ไม่ได้ทำด่านตรวจแบบนี้เดี๋ยวก็ทำด่านตรวจแล้วก็ทำแบบอลังการเลย ครับ ถนนตรงกลายเป็นว่าไม่ให้ตรงไปเลยไหม ดูดีๆเลย ให้เข้าด่านตรวจนะทำโค้ง นี่เห็นไหมเมื่อก่อนถนนตรงอย่างเงี้ยถนนเก่ามัน คือไม่มีด่านตรวจมันมีมาหลายปีแล้วล่ะ จำไม่ผิดกี่ปีนะ10 กว่าปีแล้วล่ะ เมื่อก่อนแต่นั้นไม่มี ฝรั่ง คนไทย ด่านตรวจ ตรวจ พวกต่างด้าวอะไรพวกนี้ ฝรั่งจริงด้วยว่าแล้วไม่ได้อย่าไปยุ่งก็ เดี๋ยว บางทีฝรั่งเขาก็ไม่ใช่รู้กฎจราจรบ้านเราบ้านเขาไม่เหมือนกัน รถยนต์บ้านเขาขับฝั่งนั้น พวงมาลัยอยู่ฝั่งซ้าย แล้วขี่รถฝั่งนู้นด้วยนะ <laughs> ขี่รถของขวานะ รู้สึกว่าลาวนะเขาทำเหมือนกันเลยเพราะว่าที่ว่าเมืองที่ว่าเป็นเมืองขึ้นของ ตะวันตกสมัยก่อน มีประเทศอะไรมั่งไม่รู้ ไทยเราเนี่ยไม่เป็นเมืองขึ้นของใครนะน่าจะภาคภูมิใจนะไอเด็กรุ่นใหม่เด็กกะโหลกกะลา อ้างว่าเด็กรุ่นใหม่ เด็กติงตอง ประเทศไทยนี่น่าอยู่นะต่างชาติอยากจะยึดครองนะ น่าอยู่กับทุกประเทศอ่ะ เขมรก็ยังไม่น่าอยู่พม่าก็ยังไม่น่าอยู่แค่บรรทรัพย์สินไอ้ ทรัพยากรมันยังอีกเยอะแค่นั้นเอง เพราะมีหลายชาติพันธุ์นะไม่รู้ปกครองไงพม่าปกครองยาก หลายชนหลายเผ่าหลายอะไรกัน ว้าก็ปกครองของมันเอง ดู คิดจะแยกดินแดนตลอดเวลา ไม่รู้เพราะต้องไปเรียนรู้เอง รู้แต่ว่าเป็นอย่างนั้น พม่ามาเต็มเลย มากองที่หาดใหญ่ก็ถ่ายวิดีโอให้ดูเมื่อวานโอ้โหนี่นะพลาซ่าพม่ายึดแล้วว่ะ เต็มหมดเลยแล้วพวกนี้ไม่มีระเบียบ ไม่มีกฎระเบียบเดิน โจงจางโจงจางโจงจาง ออกใกล้ๆแบบคนแบบว่าไม่ วัฒนธรรมยังไม่ โดนแบบว่า คนไทยในนิสัยดีนะ แต่พอคนมีคนบางคนมันจะทำลายวัฒนธรรมไทย ยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนไอ้นุก็บอกว่าคนไทยยิ้มคนไทยโห่ไอ้ธนาธรว่า พูดตรงๆไปเลยมันพูดเองมายิ้มเพราะว่าตอบอะไรไม่ได้พอเขาถามตอบไม่ได้ก็ยิ้ม ถามตอบก็ได้ก็ยิ้ม ตัวเองมาจากไหนก็ไม่รู้ มาอาศัยแผ่นดินเขาอยู่นั่น จริงๆน่าจะทำ แบบคนที่ว่าได้สัญชาติมาใหม่ๆน่าจะไปเข้าไปตรวจสอบใหม่ ที่ว่าได้สัญชาติที่ไปขอสัญชาติ เหมือนไอ้ตู้เอามาขอสัญชาติ น่าจะตรวจสอบน่าจะมีการ ขอ เอาสัญชาติคืน คนไหนที่ไม่รักประเทศไทยเขาให้สัญชาติแล้วนะไม่รัก ก็เอาอย่าให้สัญชาติ ต่อไปนี้อย่าให้สัญชาติคนอื่นง่ายๆมันรู้แล้วแผนวิธีของสัญชาติก็คือมาเอากะหรี่เป็น ไอ้พวกผู้หญิงหากินเป็นเมียก่อน แล้วยอมจดทะเบียนเอาเงินก้าวล่อผู้หญิง เต็มไปหมดตอนนี้ เพราะคนดีๆมันผู้หญิงดีๆเขาก็ไม่ค่อยเอาหรอกมีแต่ผู้หญิงขี้เกียจสันหลังยาว คิดว่าฝรั่งจะให้เงินเท่านั้นเท่านี้ พวกสันหลังยาวพี่พูดกันตรงๆอยากรวยพี่ ดูที่เราไปถ่ายที่ไหนที่ล่าสุดอะ ของเคอะที่ล่าสุดที่ไหนแล้ว ไม่ใช่ ที่จักราชน่ะ แม่ผู้หญิงคนนั้นน่ะ ก็มีที่400ไร่อ่ะ ดูก็ตัดหญ้าก่อนเนี่ย ก็หาได้ปี10 กว่าล้านอ่ะก็บอก10 กว่าล้านอ่ะก็ปลูกอ้อยทั้ง400ไร่อ่ะ เกือบ400ไร่อ่ะ เขาปลูกอ้อยนะ แล้วเวลาปลูกก็จ้างคนปลูกด้วย จ้างคนดูแลแล้วก็ซื้อรถตัดอ้อยด้วย แล้วก็ตัดอ้อยได้ปี4-5 ล้าน แล้วก็ขายของเขาเองก็ปีหลายล้านเกือบ10 ล้าน เมื่อก่อนก็เล่าให้ฟังว่าพ่อเขารับเหมาก่อสร้างพอได้เงินปั๊บมาซื้อที่แถวนั้นแถวนี้มีไร่นึงแล้วแสนกว่าบาทที่แถวนั้นนะที่จักราชนะ คือถ้าทำมันก็ได้อะเห็นไหม นั่นแหละ ส่วนมากไม่ทำทิ้งไร่ทิ้งนาไปทำงานโรงงานกัน แล้วพอลำบากแล้วโอดครวญรัฐบาลไม่ดีไม่ดี เดี๋ยวด่ารายไม้ไปหมด ภาพที่สวยเว้ย ถ่ายรูปด้วยแล้วก็จับพวงอะไรด้วยมันเสี่ยง โอ้ ตอนนี้อยู่ในตัวเมืองเข้า มาใน ข้ามเกาะมาแล้ว ตกลงถนนอะไร ขนาดรวยแล้วยังตัดหญ้าให้วัวกันเลย มันเก่งเนี่ย ก็ไม่ งอมืองอเท้า คนนี้ส่งทุกวันเลย คุณไม่ชี้จุดก็มีแต่สินทรัพย์เยอะคุณไม่ชี้จุดและอีกอย่างหนึ่งก็ให้เราปิดเอง เข้าใจไหม คุณไปขายเลยให้ 3% แกติดต่อมา โอ้ตายของแก กรุงเทพปทุมธานีสุพรรณ ที่แกส่งมาเยอะแยะไปหมด แล้วเราปิดเองดูเลยแล้วเราจะปิดยังไงล่ะเรา ไม่เอา เนี่ย อ๋อไม่ใช่คนนี้ อันนี้รับปีพัน อีกคน คนนี้บอกว่าจะ จ้าง ว่าจะทุบตึกเราจะไปไลฟ์วิธีการทุบตึก แต่ว่าบอกให้จ่ายค่าน้ำมันให้มา นครปฐมกรุงเทพอันนี้ก็ไปได้เพราะมันเฉียดเฉียด โอ้ นี่แยกอะไรนะ ปิดคลิปตรงนี้ฮะปิดตรงนี้ ตกลงถนนอะไร เดี๋ยวดูหมายเลขก่อน โอเคจบคลิป